สวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាចា កណេថ្ងៃជាវេលាល្អ ថ្ងៃជាវេលាបើ ขวัญក៏បានមកបើរៀនតាមปกติเด้อจ้า ថ្ងៃនេះក៏យកសំពត់ល្អល្អเด้อจ้า មកអោយម៉ែៗបងៗបានមើលได้សព្វថ្ងៃហើយเด้อจ้า จ้า สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ และคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆ ขา วันนี้ก็จะนำเสนอผ้าไหมนะคะ ราคาเบาๆ นะคะ ให้พี่ๆ ได้ติดตามได้ชมเหมือนเดิมนะคะ ก็มามีความสุขกับการชมผ้าไหมของขวัญนะคะ พี่ขาแม่จ๋า จ้า วันนี้ก็จะมีเป็นงานสามตะกอนะแม่ ราคาเบาๆ ราคาที่พี่ๆ นะคะ แม่ๆ จ๋า จับต้องได้นะคะแม่ จ้า มาชมเลยนะคะ ขวัญจะนำเสนอนะคะ เป็นผืนแรกสวยเลยนะคะ จ้า มาชมเป็นผืนนี้นะคะ <laughs> ผืนนี้จับต่อมาจากของวันที่ 18 นะคะ เพราะว่ามันยังไงไม่รู้ โทรศัพท์มันกระโดด ฝนมันตก <laughs> กระโดดหนีเลย หนีลูกค้าเลย <laughs> ค่ะ ผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้า จะออกเป็นโทนสีเขียวนะคะแม่จ๋า เป็นโทนสีเขียว เขียวไพรนะ เป็นลายก้นหอยเขียวไพรค่ะ สวยงามมากมายเลยจ้ะ ขวัญนำเสนอนะคะ ผืนนี้ พี่จ๋าแม่จ๋า สวยมาก สวยงามมากมายเลยจ้า ละออนะ ละออจะนับ ละออจะนอย ละออแบบบรรยายมันเตราแต่เด้อ บองเด้อ นี่ เขียวประมาณนี้นะคะ อุ๊ย นุ่งแล้วขับผิวสวยมากเลยจ้า สนใจโทรสอบถามขวัญได้ มาได้นะจ๊ะ เบอร์โทรจ้า 095 จ้า 293 9326 นะคะ พี่จ๋าแม่จ๋า วันนี้ขวัญนำเสนอนะคะ ในราคาที่เบานะคะ เบามากมายจ้า ผืนนี้รหัส A1 นะคะพี่ค่ะ รหัส A1 เจียจะประมาณนี้นะคะ เจียจะทอคั่นด้วยเจียโฮลนะคะพี่ ขนาดผ้านะจ๊ะ 1 คูณ 2 เด้อจ้ะ เกินผ้าเกิน 2 เมตรนะคะพี่ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า จะเป็นโทนสีเขียวไพรจ้า ผืนจริงสวยนะแม่นะ ผืนจริงสวยแล้วก็ผ้าเนื้อหนาเนื้อแน่นมากเลยจ้ะ ขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆ ราคาที่พี่ๆ แม่ๆ จ๋าจับต้องได้ 1,899 บาทนะแม่นะ 1,899 บาทจ้า หยิบยกมานะคะผืนนี้ในราคาเบาๆ นะคะ สวยงามมากมายนะคะ จะมีดอกสีดอกแดงนะคะ แล้วก็ จะเป็นสีฟ้านะคะ สีชมพูนะคะพี่ค่ะ สวยทุกผืน <laughs> ละออนะละออคลังเลยจ้าสปุดขนาดนี้ละออละออจ้า สวยงามมากมายเลยนะจ๊ะผ้าผืนนี้สวยสวยนะจ๊ะแม่จ๋าขวัญวางแล้วนะผืนนี้รหัส A1 นะคะพี่ รหัส A1 นะคะ วันนี้นำเสนอผ้าไหมราคาเบาๆนะคะ ให้พี่ๆแม่ๆจ๋าได้ชมเหมือนเดิมนะแม่จ๋ารีบจับจองมันกันมานะคะ ผืนนี้นะคะ เขียวมีน้อยมากเลยนะคะพี่ขา สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกเลยจ้า มาชมต่อนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยงามมากแม่ สวยแบบบรรยายไม่ถูกเลยจ้าสวยแบบ สวย สวยดังอ่ะ <laughs> สวยแบบไหนสวยดังเดี๋ยวสักครู่นะคะ สวยก้องกังวานนะคะแม่จ๋าผืนนี้ จ้ะ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเป็น ลาย ตะเกานะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยแต่ตามจริงแล้วก็เรียกนาคน้อยนะคะ แม่ขาเขาเรียกนาคน้อยนะคะ ผืนนี้ สวยงามมากเลยแม่จ๋าสวยที่สุดน่ะ สวยแบบบรรยายไม่ถูกเลยจ้าผืนนี้ พี่ขาสวยเหลือเกิน 1,899 บาทนะ <laughs> พูดแล้วลิ้นพัน <laughs> 1,899 บาทนะ สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะจ้ะเบอร์โทรจ้า 095จ้ะ293 9326 นะพี่นะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้า 095 293 9326 ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆ 1,899 บาทนะจ๊ะ 1,899 บาทนะราคาเบามากนะแม่นะถ้าปลายทางมีบวกเพิ่มนะแม่ปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะขอบอก วันนี้ขวัญก็มาในชุดผ้าไหมเหมือนเดิมนะคะพี่ค่ะ สนใจโทรสอบถามขวัญได้นะ เบอร์โทรจ้า 095 จ้า 2939326 จ้ะ ขณะนี้ละออคลังนะเมละออจะนับเลยละออนะ สวยมากมายเลยจ้า สวยแบบบรรยายไม่ถูกเลยจ้าพี่จ้าแม่จ้านะคะ คืนนี้ขวัญอยากให้แม่ๆนะคะ พี่ๆนะคะ ได้ไปครอบไปครองนะคะ อุ้ยโดนแสงแล้วยิ่งสวยนะคะแม่จ๋า 1,899 บาทจ้า อยากให้แม่ๆนะคะ พี่ๆจ๋าได้ไปครอบไปครองนะคะ ผ้าผืนนี้สวยเหลือเกินนะคะ สวยไม่บรรยะบรรยัง สวยบรรยายไม่ถูกจ้ะ 1,899 บาทนะจ๊ะ ลายนาคน้อยผืนนี้ อยากให้พี่ๆนะคะ แม่ๆจ๋าได้ไปครอบไปครองนะ รหัสผืนนี้ลืมบอกรหัสไป รหัสผืนนี้รหัส A2 นะจ๊ะ รหัส A2 นะแม่นะ มองเจอแต่ <laughs> รหัส A2 นะแม่จ๋า จ้ะ ขวัญวางก่อนนะคะ พี่จ๋าแม่จ๋า 1,899 บาทนะจ๊ะ 1,899 บาท วางก่อนแม่ ผ้าเนื้อสวยเนื้อหนาเนื้อแน่นจ้ะ มาชมรหัส A3 นะคะ รหัส A3 นะจ๊ะแม่จ๋า ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะ นำเสนอนะ เป็นงานร้อยดาวนะจ๊ะ ร้อยดาวผืนนี้นะคะ คุณแม่ขา คุณพี่ขา สวยงามมากมายเลยจ้า ขอบอก 1,899 บาทนะจ๊ะแม่จ๋า อยากให้พี่ๆนะคะ แม่ๆจ๋าได้ผ้าไหมผืนนี้นะคะ ไปครอบไปครองนะจ๊ะ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้ารหัส A3 นะคะ รหัส A3 จ้า สวยงามมากมายจ้า บรรยายไม่ถูก 1,899 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าแม่จ๋า 1,899 บาท ผ้าเนื้อสวยเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ ขอบอกจ้ะ ฝากพี่ๆนะคะ แม่ๆจ๋า วันนี้สวยงามมากมาย บรรยายไม่ถูก ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะจ๊ะ ในราคาเบาๆ ราคาที่พี่ๆแม่ๆจ๋าจับต้องได้นะจ๊ะ เชิงนะคะ เชิงตรงบนข้างบนนี้ก็จะเป็นแดงนะคะ แม่ขาแม่ สวยมากนะคะ นี่ แดงเลยไม่ต้องไปต่อแดงเลย นะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงแดงเหมือนกันนะคะพี่ เป็นงานร้อยดาวนะคะแม่จ๋าเป็นงานร้อยดาวที่สวยมากมายนะคะ จ้ะขวัญนำเสนอนะ1,899 บาทจ้า1,899 บาทจ้าแม่จ๋า ละออนะละออคลังละออสนับละออสน้อยละออแบบละออบรรยายมันโตเลยเด้อเมเมบองบอง กนานี้กนาที่ใบเด้อจ้า รหัส A3 นะแม่นะรหัส A3 จ้าสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะเบอร์โทรจ้า095จ้า293 9326คืนนี้ขวัญนำเสนอนะรักมากเลยรักผ้าไหมรักมากๆ ยิ่งอยู่กับผ้าไหมนานก็ยิ่งแต่จะรัก มากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ จ้ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะขวัญจะนำเสนอนะคะเป็นลายสไลด์นะคะลายสไลด์ที่สวยมากออกเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะพี่จ๋า เป็นงานสไลด์นะคะมีหยดน้ำด้วยนะคะ คุณลูกค้า จากขวัญนำเสนอนะคะ1,899 บาทนะคะ1,899 บาทจ้ะ สวยงามมากแม่ผืนนี้สวยเหลือเกินนะคะสวยจริง อยากให้พี่ๆแม่ๆจ๋าได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองนะผืนนี้ สนใจโทรสอบถามขวัญได้จ้าเบอร์โทรจ้า095จ้า293 9326นะแม่นะ จ้าแม่จ้าผืนนี้สวยมากเลยแม่ จ้าซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะจ๊ะ <laughs> ผืนนี้นะคะสวยมากเลยอ่ะ สวยแบบจึ้งๆอ่ะ ขนาดผ้า1x2นะแม่นะ1,899 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า1,899 บาท สนใจโทรสอบถามขวัญได้จ้าเบอร์โทรจ้า095จ้า293 9326นะคะ ขวัญวางก่อนนะคะผืนนี้รหัส A4 นะคะแม่จ๋าพี่จ๋าผืนนี้รหัส A4 นะ รหัส A4 สวยมาก สวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกจ้าขวัญวางแล้วนะรหัส A4 จ้า มาชมต่อนะคะพี่จ๋าแม่จ๋า จ้า มาชมผืนนี้วุ้ยสวยนะคะเป็นลายโบราณที่สวยมากมายเลยจ้าผืนนี้สวยนะคะสวยเนียนสวยแบบละมุนละม่อมเลยค่ะ <laughs> สวยละอ่อน <laughs> ละออเมละออนามขนาดนี้ละออชนะเลยอ่ะ จ้ะ ดูนะคะการโทรการมัดลายอุเรียบเนียนมากเลยแม่จ๋า ผืนนี้จะเป็นลายโคม มี โคมน้อยโคมใหญ่นะคะ <laughs> ก็มันมีโคมน้อยโคมใหญ่กว่านี้โคมน้อยโคมใหญ่ผสมผสานนะคะสวยมากเลยอ่ะ นะคะเป็นลายโบราณนะคะแม่จ๋าสมัยก่อนก็จะมัดลายประมาณนี้ แต่ประยุกต์ออกมาสวยมากแม่สวยเหลือเกินอ่ะ นะคะ ผืนนี้วูด สวยใจละลายเลยแม่จ๋า แม่นะคะที่ไม่ชอบลายใหญ่นะชอบลายประมาณนี้นะแม่นะสนใจโทรสอบถามขวัญได้จ้าเบอร์โทรจ้า095จ้า293 9326นะแม่นะ จ้า สวยงามมากมายเลยจ้าบรรยายไม่ถูกจ้า ขวัญนำเสนอนะจ้าในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆแม่ๆจ๋าจับต้องได้ผืนนี้สวยเหลือเกินนะคะ สวยแบบไม่ต้องอธิบายเลยค่ะไม่ต้องอธิบายว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้บอกคำเดียวนะคะว่า สวยแบบ สวยจริงนะคะละอ้อละอ้อเมนเต้นนะนี่กี่เฮาท่าละอ้อเมนเต้นละอ้อเมนเต้นกีตา สวยจริงๆ <laughs> แปลให้เลยนะคะพี่ขาขวัญพูดภาษาเขมรด้วยนะ ดีจำเรียบชนำเรียบแค่เรียบบองเรียบแม่เรียบเอาเรียบประโอน <laughs> จ้ะผืนนี้รหัส A5 นะคะพี่ขารหัส A5 จ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ ผืนนี้ขวัญให้ชมนะคะคุณลูกค้าจ้ะสวยงามมากมายจ้าบรรยายไม่ถูกเลยจ้าเขาบอกนะคะว่าสวยจึ้งมากเลยจ้ะแม่ นะคะรหัสผืนนี้รหัสวิขวัญมีความจำที่แม่นมากเลยนะ โอ้ไม่ใช่ผืนนี้รหัส A5 <laughs> กนาที่ปรำเดอแม่เด้อใหญ่คอใหญ่คอจ้า อันนี้รหัส A5 นะคะรหัส A5 เด้อเมน A ประมุยตีใหญ่คอ นะรหัส A5 นะคะพี่จ๋าแม่จ๋าผืนนี้นะคะคุณน้องๆค่ะ นะคะผืนนี้สวยมากเลยจ้า ซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง หรือของขวัญวันปีใหม่นะคะ ให้กับแม่หรือให้กับตัวเองก็ได้นะ สวยเหลือเกินนะคะผืนนี้ขวัญวางนะรหัส B5 จ้ะเอ้ยไม่ใช่ B5 สิ รหัส A5 จ้ะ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  <laughs> พูดผิดต้องพูดซ้ำๆอย่างนี้เลยรหัส A5 ขวัญนำเสนอนะ 1,899 บาทจ้ะ 1,899 บาทนะจ้ะมาชมต่อเลยจ้าขวัญพูดไม่เยอะนะคะ พี่ขาเดี๋ยวมันโทรศัพท์ร้อนโทรศัพท์ก็จะกระโดด <laughs> กระโดดแล้วตัดไปเองอีกนะคะ พี่ค่ะ วันนี้ก็แนะนำไม่เยอะนะผืนนี้รหัส A5 จ้ะจ้ะสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้า095จ้ะ293 9326นะจ๊ะอุ้ยแม่จ๋าพี่จ๋าผืนนี้สวยงามมากแม่นะคะ ผ้ามาแพงแพงนะคะ แต่ขวัญขายไม่แพงจ้ะผืนนี้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ชอบโทนสีประมาณนี้นะคะ จะเป็นลายปากกา เป็นดอกลำดวนนะคะ พี่เป็นลายดอกลำดวนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ยปากการันดูลจ้าปากการันดูลเด้อเนี่ยอันนี้ค่ะปากการันดูลจ้ะแล้วก็จะมีดอกดาวเรืองด้วยนะแม่นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นดาวเรืองนะคะ มีดาวเรืองนะคะสวยงามมากเลยนะคะ สลับสวยมาก ซื้อผ้าผืนหนึ่งได้ช้างไปตั้งหลายตัวนะคะ เลี้ยงไหวหรือเปล่านะคะ เป็นงานเชิงล่างเชิงบนนะคะ เป็นงานเชิงล่างเชิงบนผืนนี้สวยมากแม่นะคะขวัญนำเสนอนะ 1,899 บาทเอง ราคาไม่แพง